ชิ้นนี้ก็คือเสื้อเพลารีโวห้าเกียร์นะครับ เป็นเสื้อเพลาตัดต่อ ดามบนดามล่างชนเฟืองเดิม แข็งแรงสวยงามครับ พรุ่งนี้เราจะวางเพลาลอยให้กับรีโวห้าเกียร์หนึ่งคันนะครับ ก็ฝากติดตามชมด้วยนะ สร้างจากแอลแท้นะครับ ชนกับเสื้อเดิม แข็งแรงสวยงามนะครับ ให้ดูนี่ ดามบนดามล่าง แข็งแรงสวยงามแน่นอนครับ น่าใช้มาก เป็นรีโวห้าเกียร์ครับ เสื้อเพลาหนาใหญ่ ใน เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะ วางเพลาลอยก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ ดามเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยงามครับ